สวัสดีค่ะพบกับพี่ใบเตยนะคะในช่องน่ารัก Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการรีวิวของจากเซเว่นนะคะ อันนี้อันนี้นะคะคือเออเป็นอาหารนะ ของ ซี พี อันนี้เป็นไข่ออมเล็ตนะคะ ไข่ม้วนออมเล็ต คือมันหน้าตาจากซองเนี่ยคือดูน่ากินมาก อันนี้เขาออกใหม่ด้วยเนาะ ตอนแรกอ่ะเราอยากกินมาก แล้วก็ไปหาทุกเซเว่นไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ได้กินแล้ว เดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะ หน้าตาเขาน่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูข้างในว่ามันจะเหมือนของจริงหรือเปล่า ว้าว นี่
ก็หั่นมาเป็นคำๆเลยเนาะ
อืม หอม ซอสที่เขาให้มานี้นะคะ เป็นซอสมะเขือเทศนะ โอ้ยร้อน
ฟ้าฟ้าหมดเลย
อืม อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อู้ อันนี้เขาแบบว่าไม่ได้มีแค่ไข่นะ มีเป็นไส้ด้วย อันนี้เนี่ยจะมีเป็นแฮม แครอทอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืม หอมมาก
น้ำเปล่า
หอมไข่ อันนี้เขาบอกว่ากลิ่นเนยหอมกรุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมแบบยังไม่จิ้มซอส
ร้อนนะคะ ร้อน
อืมร่วงเลย อืม
วิ่ง
อืม อร่อยจริง คือมันหอมค่ะทุกคน คือมันไม่ได้เป็นแบบแห้งๆอ่ะ แต่ว่ามันมีแบบความนุ่ม แล้วก็ นะ มันร่วง อืม มันนุ่มจริงค่ะ มันละมุนอ่ะ นุ่มแบบละมุนแล้วก็หอมกลิ่นเนยจริงๆ ปกติเนี่ย เคยลองพยายามทำไข่ม้วนแล้วนะคะ คือแบบมันทำยากมาก มันต้องทำแบบหลายๆชั้นอย่างเงี้ย นานมาก ก็คืออันนี้คือไม่ต้อง ไม่ต้องทำเลยค่ะ ซื้อเอา แล้วก็กินได้เลย นี่กินเป็นอาหารเช้า
ไป เดี๋ยวจอยไป อะไรนะ
อืม อืม จิ้มซอสแล้วอร่อยขึ้นอีก
ไปอยู่ที่เดิม
อืม อร่อย อืม นี่ ทุกคนดูหน้าตาเขานะคะ คือแบบ สวยมาก คือเขาทำออกมาดีมาก ถ้าเราทำเองก็คงไม่เป็นแบบนี้นะคะ จิ้มซอสแล้วอร่อยขึ้นจริงๆ ดูจิ้มแบบไม่จิ้มก็อร่อยนะ อืม อร่อย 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 ช่วยใช้ได้เลย อืม หอมมาก เพื่อนๆนะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ อันนี้ราคา ยี่สิบเก้า บาทนะคะ อร่อยมากนะคะ กินเป็นอาหารเช้าก็ได้ หรือว่าจะกินตอนไหนก็ได้นะคะ ก็อิ่มอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นไข่อะเนาะ มันก็ทำให้อิ่มอยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อื อืม